มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้จะพามาชมรุ่นขายดีนะครับ Ford Ranger XLT สี่ประตูออโต้ แต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body Style นะครับผม ใส่ล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยกหน้า สาม นิ้วหลัง สองจุดห้า นิ้วนะครับ พร้อมกับโช้คอัพ Profender และปีกนก Profender นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม สวัสดีครับ ผมเบียร์นะครับ Channel Ford ปังปุริเย่นะครับ วันนี้นะครับจะพามาชม Ford Ranger นะครับ สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัตินะครับผม เป็นราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับผม เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ เป็นดีเซลนะครับผม เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับ เป็นชุดแต่ง Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Style นะครับ แล้วก็เป็นล้อ ยี่สิบ นะครับ เป็นแบบทรงอเมริกันเลยนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวนี้เป็นชุด Wide Body นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ American Style นะครับผม เป็นล้อยี่สิบ นิ้วด้วย เดี๋ยวไปชมกันทีละจุดนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นทรงฟิตนะครับผม เป็นรูปแรดนะครับผม ทำเป็น อ่า เต็มแผ่นเลยนะครับผม สองชั้นนะครับผม ทำให้ ตัวกระโปรงหน้าเนี่ยดูใหญ่ขึ้นนะครับ รับกับบอดี้ที่มันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับผม กระจังหน้านะครับ เป็นแบบขนาดใหญ่นะครับผม ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับผม ทำให้เครื่องเราไม่ร้อนนะครับผม ก็เป็นแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ชายกันชนด้านล่างนะครับ ก็ ทำเป็นสีทูโทนนะครับ ตัดสีบอลนะครับผม ก็คือเป็นตัวแผ่นกระแทกนะครับ อันนี้คือ custom ข้างหน้าทั้งหมดนะครับผม มีตัวไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ เพิ่มมาด้วย แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยโปรเจคเตอร์ของเราก็ได้ทำเป็นวงแหวนให้ด้วยนะครับ พร้อมกับพี่ฉลามมาแต่งสามขีด แล้วก็ใส่ daylight นะครับผม ทั้งหมดเนี่ยทำเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผม เวลาตีไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะกระพริบเป็นไฟเลี้ยวเป็นสเต็ปเลยนะครับผม สังเกตนะครับชุด wide body เนี่ย ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะ จากบอดี้เดิมนะครับ อันนี้เรา custom ให้ใหม่นะครับผม ทำให้รถเนี่ยมีมิติ ที่โปร่งและใหญ่ขึ้นมากขึ้นนะครับ ซุ้มล้อนะครับ มากับตัวรถเลยนะครับ เป็นแบบ wide body นะครับ ก็มาเป็นแบบซุ้มล้อตัวนี้เลยนะครับผม สังเกตชิ้นงานนะครับ จะ ค่อนข้างละเอียดนะครับผม ก็จะมีคีบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ทำทุกอย่างให้คล้ายกับตัว Raptor เลยนะครับ ล้อของเรานะครับ เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผม เป็นยาง สามสิบสาม นะครับ คูณ สิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ เป็นสไตล์อเมริกันนะครับผม off-road เลยนะครับผม เป็นยาง เอ็ม ที นะครับผม ก็คือเน้นไปทางลุยซะมากกว่านะครับผม ตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนปีกนกนะครับ เป็นของ Profender ด้วยนะครับผม แล้วก็ยกข้างหน้า สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ยังใส่โช้คของ Profender ให้ด้วยนะครับผม อืมต้องบอกว่าเต็มระบบเลยนะครับ ช่วงล่าง ครอบกระจก ทำเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับผมก็คือครอบเนี่ยสเต็ปเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับพร้อม พร้อมกับไฟส่องพื้นนะครับผมข้างล่างนี้นะครับผม สมมติว่าอยู่ในโรงรถเนี่ยเขาก็จะให้แสงสว่างนะครับผมทำให้เราเนี่ยเวลาขึ้นรถ เผื่อมีเศษแก้วเศษหินเนี่ยก็จะ หลบตัวนี้ได้นะครับป้องกันความปลอดภัยได้ด้วย โรบาเล็กนะครับเป็นของ Outlander นะครับผม อ่า แล้วก็มี แผ่น ตะแกรงเทิร์นของข้างบนให้ด้วยนะครับผมเป็นของ Outlander เช่นกันนะครับ มาครบชุดเดียวกันเลย ก็ใช้งานได้เลยนะครับมีแขนที่ผูกของให้ด้วยนะครับผม ข้างหลังเนี่ยได้ทำการยกเพิ่มอีกเป็น สองจุดห้า นะครับ ข้างหน้าสามนิ้วข้างหลัง สองจุดห้า นิ้วนะครับผม ก็จะทำให้ทรงรถเนี่ยออกมา สวยนะครับผม ไฟท้ายก็ได้เปลี่ยนนะครับจากหลอดไส้ปกติก็เป็น ทำเป็น แอล อี ดี ให้นะครับผม นี่ครับผม ทำรมดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้ด้วยนะครับผม แผ่น ฝาท้ายนะครับที่ ฝากระโปรงก็เปลี่ยนให้นะครับผมใส่คำว่า Ford เข้าไปนะครับ ให้มันรับกับตัว wide body ของเราเลยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กเนี่ย ให้แมทกับตัวนี้ไปเลยนะครับค่อนข้างที่จะเต็มจริงๆนะครับผม อย่างที่ผมแจ้งนะครับโปรโมชั่นเนี่ยก็มาสอบถามกันได้นะครับ เห็นไหมครับชุด wide body จากตัวไฟเนี่ยครับผมไปถึงตัว body เนี่ย เห็นไหมครับมันจะใหญ่ขึ้น นะครับ ล้อก็ล้นออกมานิดๆนะครับผม เป็นสไตล์อเมริกัน โปรโมชั่นค่อนข้างดีมากนะครับผมที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เกือบแถมได้ทั้งหมดนะครับผม ส่วนโปรโมชั่นดอกเบี้ยก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ มีทั้งแบบแถมทั้งหมดหรือว่าเป็น ดอกเบี้ยถูกแต่ว่าจ่ายเพิ่มบางส่วนนะครับผม แนะนำให้ทักเข้ามาคุยกันนะครับผม ตัวนี้ก็ครบเลยนะครับระบบ เอ บี เอส นะครับผมป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับผม แล้วก็มี อี เอส พี ให้ด้วยนะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว แล้วก็ระบบ อาร์ โอ เอ็ม นะครับลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำให้ด้วยนะครับผม ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับเป็นราคา เก้าแสนสองพัน แอร์แบ็กคู่หน้า กระโปรงหน้ามีโช้คให้ด้วยนะครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำรถยนต์ Ford Ranger ตัวนี้นะครับผมก็ได้แต่งออกมานะครับโปรโมชั่นเนี้ยคุณลูกค้าอาจจะต้องจ่ายบางส่วนนะครับเป็นชุดแต่งเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่าเราทำเป็น body ใหญ่ด้วย wide body นะครับแล้วก็ทำร้อยยี่สิบได้ใส่โช้คให้ด้วยนะครับปีกนกครบเลยนะครับผมใครที่สนใจรถยนต์ Ford นะครับก็สามารถทักมาหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรหรือว่าลิงก์ไลน์การติดต่อของผมไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันที่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม
Nope. Nope. Wow. Nope. Nope.